อย่าเปรียบเทียบตัวเองหรือคนอื่นกับใครๆ เราทุกคนต่างก็เคยผ่านอุปสรรคและความยากลำบากมาต่างกัน และมีทางเดินของใครของมันที่แตกต่าง เราทุกคนจึงมีเหตุผลที่จะมีตัวตนที่แตกต่างกันไป พยายามออกห่างจากคนมองโลกในแง่ร้าย เพราะการมองโลกในแง่ร้ายนั้นสามารถติดต่อกันได้ และมันจะทำให้คุณตกต่ำลงไปด้วย อย่าเก็บคำวิจารณ์ของคนอื่นมาใส่ใจ แต่จงรับฟังและใช้มันพัฒนาตัวเองดีกว่า ทำตัวให้มีคุณค่ากับเวลาที่เหลืออยู่ อดทนสู้โชคชะตาอย่าท้อถอย หัดเดินหน้าไม่ใช่มัวแต่รอคอย จะดีมากหรือดีน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณ ไม่สำคัญว่ามีทรัพย์มากหรือน้อย แต่ที่สำคัญคือต้องใช้ให้น้อยต่างหาก ชีวิตจึงจะมีเหลือมากกว่าขาด อย่ายึดติดกับวัตถุมากกว่าจิตใจ อย่าเก็บเอาเรื่องทุกข์ใจมาใส่สมอง อย่าตัดสินคนอื่นแค่เพียงมอง อย่าอิจฉา อย่าคิดครอบครองของที่ไม่ใช่ของเรา บางครั้งท้อจนอยากยอมแพ้ บางครั้งแย่จนอยากห่างหาย บางครั้งเจ็บจนอยากจะตาย แต่สุดท้ายยังอยู่ได้ด้วยตัวเอง บางครั้งคำพูดแรงๆที่แฝงด้วยความชัดเจนและตรงกับใจ ยังดีกว่าคำพูดหวานๆชวนหลงไหล แต่หาความจริงใจไม่เจอ สติทำเรื่องใหญ่ๆกลายเป็นเรื่องเล็ก อคติทำเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ เมื่ออายุเพิ่มขึ้น สิ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นคือเหตุผล สิ่งที่ต้องลดลงคืออารมณ์ วิธีลืมอดีตที่ดีที่สุดคือทำปัจจุบันให้น่าจดจำ ความทุกข์เข้ามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ไม่ใช่ต้องแบกรับ ไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถทำให้มนุษย์มีความทุกข์ได้มากมาย เท่ากับจิตที่คิดปรุงแต่งไปเอง ความสำเร็จแต่ละคนมีเส้นขีดไม่เท่ากัน ฉะนั้นอย่าประเมินความสำเร็จของตนเองจากคนอื่น การได้แบ่งปันประสบการณ์ความรู้ หรือแม้แต่ความรู้สึกก็สามารถเป็นบทเรียนที่ดีให้คนอื่นได้ อย่ามัวแต่โทษโชคชะตา หากคุณไม่แสวงหาโอกาสให้ตนเอง อย่าทุกข์เพราะยอมแพ้ อย่าอ่อนแอ เพราะสิ้นหวัง อย่าท้อถอย เพราะไร้พลัง อย่าหยุดยั้งถ้ายังมีลมหายใจ วันที่ชีวิตไม่ขาดทุน คือวันที่ได้ทำบุญและให้อภัย วันที่ชีวิตได้กำไร คือวันที่เราตั้งใจทำความดี หนีอะไรก็หนีไป วิ่งให้เร็วเข้าไว้อาจจะหนีพ้น แต่หนีกรรมอันเกิดจากการกระทำของตน ต่อให้หนีจนสุดขอบฟ้าก็ไม่พ้น